สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับ Gris นะครับ EP ที่ 5 แล้วนะครับผมไม่จบสักทีนะครับ ไหนว่าเกม 3 ชั่วโมงไง มาครับ มาเริ่มกันต่อเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ ดวงดาวเนี่ย มัน ก็ไม่รู้สักทีนะครับว่า <laughs> เป็นดวงดาวหมู่ไหนนะครับ เดี๋ยวครั้งที่แล้วเรามี พลังเพิ่ม โอเค เรามีพลังเพิ่มมา ก็คือการร้องเพลงของเรา สามารถ ทำให้ดอกไม้บานได้ อ้าวกระโดดไม่ถึง ฮึบ โอเค มาครับ ไม่ใช่เปิดมาแล้วพออันนี้แบบปุ๊บแล้วจบเลย อันนี้ก็คือเรียบร้อยเลยนะ <laughs> พอปรากฏว่าเกมจบแล้วอุ้ย มาอีกแล้วครับ ตอนแรกเราวิ่งหนีนกนางแอ่น ตอนนี้ต้องมาวิ่งหนีปลาไหล ทีนี้วิ่งหนีอะไรต่อ ฮะ โอ้โห ตาน่ากลัวเกิน อันนี้วิ่งหนีตัวเองเหรอ ตัวตนที่แท้จริง โอ้ย โดนกลืน โห โดนกรีดใส่ที หมดสภาพ ถึงกับ ทรงตัวไม่อยู่ โอ้โห โดนงาบครับ อันนี้จังหวะนี้ ดำดิ่งสู่ความมืดมน ปลดล็อก โอ้โห แตกสลาย แตกสลายอีกแล้วเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้กลายเป็นแบบ แบล็คแทนปะ อย่าบอกนะว่าจบเกมแล้วนะ แย่เลยนะ คลิปนี้อาจจะยาวแค่2 นาทีก็ได้นะทุกคน <laughs> จบเกมแล้ว อันนี้คือแบบพวกรูปปั้นที่เราเจอมา มันถล่มลงมา อ๋อ นี่เราเดินขึ้นเขาอยู่แล้วเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ นี่ว่ายน้ำเหรอ เฮ้ย กลับมาเป็นภาพขาวดำอีกแล้วแฮะ เหมือนตอนเริ่มเกมเลย อ๋อ อันนี้ ว่ายผิดทางด้วยเนี่ย ตอนเริ่มเกมก่อนที่เราจะเข้าไปในโซนของ ทะเลทรายเราก็ เป็นขาวดำมาก่อนนะ กระโดด เฮ้ย เป็นขาวดำแล้วไง ฉันสามารถแต่งเติมสีสันให้กับโลกใบนี้ได้ เอาดิ เธอเป็นใครมาแย่ง สีสันจากชีวิตของฉันไป เป็นไง โคตรลึก โคตรล้ำ มาครับ นี่ปีนป่ายอะไรอยู่ ร้องอีก ตรงนี้ไม่มีอะไรให้บานแล้วเหรอเนี่ย ดอกมงดอกไม้ กระโดดขึ้นไม่ได้อีก กระโดดยากอะเนี่ย อ่ะเรียบร้อยส่งนี้ อันนี้เป็นส่วนของปาก ปากแตก นี้ส่วนของผม อ๋อ อันนี้ขึ้นไม่ได้ นี่ต้องกระโดดขึ้นไปไกลยังไงเนี่ย อันนี้ส่วนที่ของมือ เฮ้ย จบแล้วหรือเปล่าถึงมือนี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น L ดีก็สามารถประกอบร่าง กลับคืนมาได้ โอ้ my god ซ่อมแซมตัวเอง ให้กลับมาเป็นดังเดิม เฮ้ย ไร้น้ำดำๆนี่คืออะไร น้ำดำๆนี่สื่อถึงอะไรอ่ะ แล้วรูปปั้นนี้คือสื่อถึงอะไร รูปปั้นนี้คือแบบ สื่อถึงตัวเราเอง ตัวของผู้หญิงคนนี้ นี่ไงสีสันกลับมาเป็นเหมือนเดิม เฮ้ย ทุกที่ก็มาเป็นมีสีสัน My God ถึงว่านะครับ ร้องไห้ ขนลุกถึงจะไม่ค่อยเข้าใจก็เถอะ เหมือนเป็นการปลอบโยนตัวเองปะ เหมือนการเดินทางทั้งหมดที่ผ่านมานี่คือแบบ เราทำเป็นแบบ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนี่ ตีความไปเรื่อยนะ อย่างที่บอกนะครับ ไม่มีใครเอา สีสันจากชีวิตเราไปได้ครับ นอกจากตัวเราเอง นี่ จัดไป ไปครับผม วิ่งต่อไป นึกว่าเกมจบแล้วเนี่ย เมื่อกี้คือแบบ ลุ้นแทบแย่ แต่ก็น่าจะใกล้จบแล้วนะ ทรงนี้แล้วก็ สรุปแล้วไอ้ดาวที่เราเก็บมาทั้งหมดนี้มันยาวขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ผมว่า จบแล้วแน่เลยเกมอะ EP นี้ EP สุดท้ายแน่เลย อ่าฮะจบจริงๆด้วยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับเกม Gris นะครับใน EP ที่ 5 EP สุดท้ายนี้นะครับ แล้วขอบคุณทุกคนที่ดูมาตั้งแต่ EP ที่ 1 จนถึง EP ที่ 5 นะครับผมเอาไว้กลับมาพบกันใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มาพบกันใหม่ในเกมต่อไปสำหรับเกม Gris ลากันไปก่อน สวัสดีครับ